ป่ะ
ไม่แน่จริงไม่ฉันนั้นต้องขอกันเหลี่ยมขึ้นมาที่สนามหัวข้าหลวงแล้วไม่ลงน้ำเรื่องน้ำไม่ได้นะเขาแม่เศรษฐีเรือนทอง
มาแล้วมาแล้ว เรือเรือเรือ
มาเลยก็จะผ่านมาพยัญชนะ12ราศียังก้มหน้าก้มตาจับยาวต่อจับเริ่มขอแล้วหัวขวาน้ำมันระเบิดเถิดเถิดจ้า แม่เศรษฐีก็คือเศรษฐีครับก็ยังหนีแบบสบายสบายสไตล์เรือมีตังสไตล์เรือมีตังพายแรงใจมานั่นก็คือแม่เศรษฐีหนี
จ้า
12ราศีบอกว่าฝากไว้ก่อนนะเรือมีตัง เข้าเส้นชัยกรรมการตัดสินในห้องน้ำ
เฮ้ยแดงชนะ
น้ำดีแม่เศรษฐีเรือชนะแม่เศรษฐีเรือชนะ
นะ น้ำ แม่สีเรือทอง
แดงเนี่ยน้ำเงิน
เทพอมรินทร์จากอำเภอเนินมะปราง
อ่า
ไหนแดงไหนน้ำเงินน่ะ
จังหวัดพิษณุโลกจะอยู่ร่องน้ำแดงจ้าดูเมืองมุกโตโยต้าจากอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
นี่สาวบอกว่าใครกับใครแข่งกันนี่
ล่องน้ำน้ำเงินจ้า โตโยต้าลง
แข่งกันที่พิจิตรครับพิจิตร ลุ่มแม่น้ำน่าน
ออกเยอะ
มาแล้วเจ้าของใบผีน้องจ๋าดูที่ว่าโตโยต้าลงน้ำแล้วน้องแป้งบอกว่าโตโยต้าลำนี้แต่ว่ามันมาเป็นตุ่มเมืองมุกไว้
ไม่คู่แล้ว ภาคมันมาก
หาเรือลูกแม่น้ำโอ้โหน้ำดี
เรือมุกดาหารนะเรือมุกดาหาร
ดูกันได้แต่ว่าไอ้อมรินทร์ แม่ดวงในภูเขาพายเรือในลุ่มแม่น้ำน่านมันสนุกอย่างนี้มันมันนะนี่พาวัดเทพอมรินทร์จะน้ำดูเมืองมุกได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ไม่รู้
เรืออีสานครับเรืออีสานครับมุกดาหารครับนครพนม มาแข่งที่พิจิตร
บอกว่าเทอมรินทร์บอกว่าเที่ยวนี้
บัวเดี๋ยวผม
ไม่ขอไม่แพ้ไม่อยากเปิดไปสามยังไม่ใส่เกียร์สี่
โอ้เรืออยู่ไกลมาก บัตร20 บาทบัตร20 บาท บัตร VIP เมื่อยแล้วครับเมื่อยแล้ว มากับแม่ แม่ มากับแม่ เฮ้ยมาแล้ว
เห็นปะ
นะ
มองไม่เห็นนะไม่เจอใกล้ๆอ่ะ
เออ ซูมได้แค่นี้ไหม
เออ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยนี่กินขาดเลย
เฮ้ยใครเข้าเส้นชัยก่อน โอ้ สี ไม่สีอะไรนะ
ไม่ทันครับ
เงิน
ทดลองเสียงไม่รอช้า ตัดสินได้เรือร่องน้
สีน้ำเงิน
ไหนวะ
ำน้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำเงินชนะ
ลองน้ำสีน้ำเงิน
ลงเมืองพึ่งโตโยต้าเป็นเรือชนะลงเมืองพึ่งโตโยต้าเป็นเรือชนะ
โตโยต้าชนะมาม่า
ครับคู่นี้ชี้ชะตา
โตโยต้าชนะ มาม่า
ครับเรือบ้านนอก ชะตาตัวเองจะพายแบบนี้จะเป็นอะไรขึ้น ลองน้ำแดงในนามของคนหลวงพ่อโต